เฮ้ย <laughs> เป็นอะไร สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะทำไมฉันหน้าเต็มขนาดนี้นะคะ ก็ ขอไปบอกละกันนะคะ เพราะว่ายังไม่พร้อม <laughs> เลยเหรอ
งงไหมคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับการที่จะเรีย
ว้าย พี่แอบ เปิดรายการอีกแล้ว
เอาไม่เปิดรายการไม่ได้ปะ
เฮ้ยนั่นแหละค่ะวันนี้นะคะ
กลายเป็นว่าแขกรับเชิญอะได้โอกาสที่จะเรียกว่าแขกรับเชิญ มาทุก EP ขนาดนี้
จริงเกือบทุก EP ด้วยนะ
เกือบทุก EP
นะคะวันนี้นะคะมันถึงเวลาแล้วที่จริงอ่ะควรทำอันนี้ตั้งนานแล้วแต่ว่าลืมนะคะลืมได้ยังไง
ความผิดใคร
หัวทั้ง 11
ความผิดใครความผิดเธอ
<laughs> ขอฉันเองนะคะที่ฉันลืมเอง นะคะวันนี้พบกับ การ React The Boyz
น้องน้อง The Boy
น้องๆ The Boyz นะคะทั้ง11คนนะคะตอนนี้นะคะ ซึ่ง ดิฉันจำได้ไม่กี่คนเท่านั้นเอง จำใครบ้าง จำน้อง
ฉันไม่รู้จักใครเลยจำได้แต่น้องที่ส่งหัวใจมาให้ฉัน
<laughs>
<laughs> จำได้แค่น้องคนนั้นจำได้เหรอ
อ่ะเล่า ไม่เธอต้องเล่าเรื่องนี้นะ
ไม่จำไม่ได้ด้วยแหละ เล่าอีกแล้วเหรอ
นะคะก็ <laughs> จะทำอะไรนะจำได้ว่าพี่เดียเนี่ยเคยไปเจออะไรมาว่าสั้น
ไม่คือ The Boy อ่ะคือเขามา K-Joy ใช่ปะ
อ่ะเดี๋ยว
ตอน
เปิดช่วงก่อนเราเดี๋ยวไหม
ที่ฉัน มีต้องมีเปิดช่วงเหรอต้องรอเปิดช่วงโอเค
ใช่
ไม่คือจะบอกว่าน้อง The Boy ตอนนั้นเราไป K-Joy เพราะว่าตอนนั้นไปดู SC แล้วแบบมีน้องมี
อ่ะ
The Boy มาคือมันเป็นคอนรวมอะทุกคน
อืม
แล้วคือฉันอะไม่รู้จัก The Boy เว้ยไม่คือเคยได้ยินชื่อวงแต่ว่าไม่เคยฟังเพลงเลยแล้วคราวนั้นก็คือตอนนั้นเขาขึ้นก็แบบ คือหลุมฉันน่ะจะมีแต่แบบ EXO-L
เออ
NCTzen อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออ
คราวนี้ก็แบบทุกคนก็ดูไอ้นี่อ่ะแบบไม่ค่อยมีแฟนคลับ The Boy ใช่ปะแล้วฉันกับไอ้ฉันกับอีปิน
อืม เอออี
ก็แบบว่าเนี่ย มายืนดูกับเขาแล้วทำไมดูน่ารักจังวะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
ไม่ได้รู้จักนะก็ดูเพลินมากเลยอ่ะ
อืม
คือแบบทุกคนออร่ามากอ่ะแล้วแบบดูเพลินอย่างเงี้ยเพลงก็สนุกอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันจะมีเพลงหนึ่งที่เป็นช่วงที่เขาเดินเดินมาตรงไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไร
อ่ะเดินมาต่อ
ที่มันจะเป็นทางเป็นเวที
ที่เป็นลานเวทีเออ
เดินมาตรงกลางเวทีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบมาโบกไม้โบกมือให้แฟนคลับอย่างงี้ใช่ปะแล้วคือฉันน่ะแบบอุ๊ยทำไมไม่มีคนโบกไม้โบกมือให้น้องเลยวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าปินปินปินมึงมึงมึงลองแบบมาทำอย่างงี้ดูไหมอะไรอย่างงี้
อ่า เออเออ เออ ทำหัวใจกันสองคนอะไรอย่างงี้เออ
ทำหัวใจกันสองคนอย่างงี้ฉันก็เลยแบบ
ได้ส่งไปให้น้อง
ทำส่งไปเล่นๆปรากฏว่า ทุกคนมันมีน้องคนหนึ่งที่แบบว่าคนนั้นจำไม่ได้อะน่าจะคนหัวม่วงมั้งคือเขาใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็จะมีโบ
อ่า
เป็นโบหรือเป็นไทนี่แหละ
อ่าใครรู้จักนะคะบอกด้วย
ไม่แล้วคราวนี้น้องเขาอะทำอย่างเงี้ยกลับรู้สึกว่าไอ้อะฉันแบบ เขาทำส่งมาให้เราปะวะเขาทำส่งมาให้เราใช่ไหมมึงแบบตอนนั้นสติแตกมากเจอน้องคนข้างๆบอกว่าพี่คะใช่ค่ะใช่ค่ะเขาทำส่งมาให้พี่ค่ะ
เอ้ย
ฉันแบบเฮ้ยทำไมน้องน่ารักจังวะอะไรเงี้ยตั้งแต่นั้นมารู้ปะฉันมองน้องเนี่ยจนน้องเขาลงเวทีเลย <laughs> แบบรัก The Boyz อ่ะเออก็เลยแบบได้ไปตามหาว่าน้องคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีคน
รักมากเออ ใช่
ตอบมาอยู่นะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่คนนั้นหรือเปล่าลืมชื่อแล้วเหมือนกัน
อืม อ่า
เออเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเป็นใครแต่แบบ รักน้องอ่ะน้องแบบ reaction ฉันกลับอ่ะ
เออแฟนคลับนะคะ
น้องเออน้องรับหัวใจฉันหัวใจป้า
เออแบบว่า The B นะคะ ก็บอกได้ว่าคือใครนะคะ ถ้ารู้ถ้าใครไปวันนั้นก็ถ้าเจออีพวกนี้ก็ <laughs> ทักมาบอกได้
ไม่เจอหรอกอุ้ยแต่ว่าแฟนคลับ The Boyz น่ารักมากคือฉันออกมาใช่ไหมแล้วเขาก็ให้อันนั้นน่ะ
อืม
เป็นรูปอ่ะเป็นรูป
โปสการ์ดเหรอ
เออเหมือนเป็นแจกอ่ะเขาไปแจกเขาก็มาให้เออเขาน่ารักมากเลยเออ
อ่า เออน่ารักเนาะ นะคะก็วันนี้นะคะน้องก็ comeback แล้วนะคะเพิ่ง comeback ไป2วันเองนะคะ
อืม
ชื่อเพลง The Sailor
The Stealer
เออ The Stealer ภาษาอังกฤษสำหรับฉันเนี่ยมันช่าง ไม่ไหวนะคะ
The Stealer ก็คือขโมยอ่ะ
ใช่ใช่
ขโมยหัวใจอีดา
นะ <laughs> ตกหลุมรักคุณไม่ไหว อ่ะนะคะ
มาดูเหอะ
เออ ไหนดูสิ
ว้าว
อืม
ขโมยหัวใจ
อู้
โอ้ย มึงคนตรงกลาง
จูยอนจูยอน
ดีมากหุ่นแบบ
ดีมาก
วิกล้ามหน้ากัดมากเลยอะ ออกเข้ามาในคอนเซปต์โจรขโมยหัวใจ หัวใจเป็นรูปเพชร
เออ ว้าย
ใครอะใครอะ
ยองฮุนยองฮุน
ใครอะ อุ้ยเสียงดีจัง อุ้ยเสื้อแบบมีกิมมิคลอยคริสต์มาสเออเพลงดี
อุ้ยเพลงดีจังวะ
เออเออ
เออ
อันนี้มีกี่คนนะวงนี้
11 คน
11 คน อุ้ยคนนี้มาแล้ว เสียงเขานุ่มมากเลยอ่ะ
เออใช่ใช่
โอ้ยอย่ามาใส่ก้นนะจับตีตูดเลย โอ้ย
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง
เยอะอยู่
ขอขัด feel แป๊บนึง มึงท่อนเมื่อกี้ดีมากเลยอ่ะ
จริง
อุ้ยรับได้นะ
โอ้
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh เพลงดีอ่ะ
จริง
ฮะเป็นแบบเบรกแดนแล้วก็จบเลยเหรอ
ใช่เป็นแบบนั้นครับจบ โอ้ ไม่อยากให้จบเลย
ตายแล้ว ผู้ชายคนที่ใส่เสื้อแขนกุดคือใคร
<laughs> จูยอน
Oh my god คนนั้นแบบ กับคนที่ลองท่อนบริด
เออใช่
ทุกคนคือท่อนนั้นมันดื้อมากจนต้องรีกลับไปดูอะ
เออแล้วคือมันลำบากกูด้วยประเด็น
ไปตัดให้ได้นะแต่เมื่อกี้โอ้ยดีมากเลยอะเออชอบท่อนนั้นมากขอกลับอีดูไหม
แต่ว่าต้องทำไปได้ด้วยนะ ไม่แล้วก็ เอาละค่ะวันนี้เราจะมี react แบบใหม่นะคะก็คือเราจะดูแบบ stage ด้วยนะคะ
ขอดู stage เพราะว่าชอบท่อนนั้นมากแล้วก็คนเสื้อแขนกุด ตรงกลางตรงนั้น
เราเอาอะไรดี
เขามี stage ใช่ไหม
มี
ไปจ้าไลฟ์
เราดูของอะไรดีวะ อันนี้ละอันนี้แล้วกันเห็นอันนี้เห็นอันนี้นะคะดูอันนี้แล้วกัน
ดูอะไร
โอ
ฉันชอบการที่แบบสะบัดเป็นเวฟอะ
้
มาเลยมาเลย โอ้โหเป้าสายตาจริงๆคนนี้ น้ำตาไหลเลยมึง โอ้โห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 
โหแล้วถ้าเต้นยากมากอ่ะ
เหมือนพวก stage play เลยอะ
อืม
อืมนี่รู้เหรอคืออะไร
ไม่รู้ แต่อันนี้มันเป็น showcase นะน่าจะเป็น showcase เออ
อ้าวเหรอ เอาเริ่มไปเลย ชอบสำเนียงคนแรปจังเลย เนี่ยเสียงเมนลองเขาแบบนุ่มมากเลยอะ
เออใช่ใช่ฉันชอบท่อนนี้มากเลยอ่ะ
ต้องขอกินน้ำเลย
<laughs> ขอบมันแห้ง
อืม ฉันชอบเขา โอ้ยน้องน้องคนที่ขโมยหัวใจฉันไปอยู่ตรงไหนวะ ท่าเต้นแบบยั่วๆมากเลยอะ
จริง
แบบ ใช่ตรงนี้ปะ
ใช่ใช่
โอ้ ยชอบมาก ชอบท่านี้มากชอบท่านี้มาก
จริง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยคนที่เป็น ถ้าเต้นยากกว่าเพลงที่แล้วอีกอะ
ให้ตายเถอะ กูที่ตบเข่าช้า อี โอ้
ตายตายกูตาย
เมื่อกี้หัวใจจะวาย
กูตายกูตาย โอ้กูปวดหัวเลย
เสียงหลุดเลย มา ไม่ได้
กูจะร้องไห้
เฮ้ย เมื่อกี้
เมื่อกี้ไปหายใจมาค่ะทุกคนดิฉัน
คือเมื่อกี้แบบไม่ได้เตรียมใจ
ได้เตรียมใจว่าจะดู
นึกว่าจบไปแล้ว โอ้โหใครจะคิดว่ามีแบบ surprise ending
เกี่ยวสบาย ending
จิบน้ำก่อน
พูดอะไรไม่ออกเนี่ย พูดอะไรไม่ออกจริง
มาให้คะแนนค่ะ
ไม่รู้ มันว่ามันไม่มีอะไรจะวัดแล้ว
ไม่ ฉันให้ได้
เธอให้ได้หรอ
อันนี้พูดถึงเป็นภาพโดยรวมของ MV ดีกว่าคือ MV เนี่ยให้8ตัดคะแนนไปตรงที่ฉันรู้สึกว่าท่อนฮุกมันแบบมันดึงจังหวะเกินอ่ะแบบ ไม่มันแบบมันบิวมาดีมากส่งมาดีมากแต่แบบพอกลับมาท่อนฮุกแล้ว อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างดีนะโดยเฉพาะท่อน bridge ดีมากอันนั้นเอาไปเต็ม10เลยท่อนนั้นอ่ะ
จริง
ชอบมาก แบบ dynamic อะไรต่างๆดีมากแล้วก็ ตัดอีกคะแนนหนึ่งก็คือตอนท่อนสุดท้ายอ่ะมันเป็น break dance แล้วเป็น break dance แล้วมันก็จบเลยอ่ะ มันก็เลยดูแบบขาดช่วงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ดิฉันเหรอคะ
แต่โดยรวมคือดีค่ะเรื่องผู้ชายไม่ต้องพูดถึง คะแนนไม่ให้ไม่ได้
ถ้าพูดเรื่องผู้ชายมันก็ให้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะอันนี้ดีจริงๆนะพูดเลย สำหรับดิฉันนะคะที่ติดตามน้องมาตั้งแต่เพลงแรก ก็อยากจะบอกว่า
ตอแหล
เฮ้ย เรื่องจริงเว้ย นะคะก็ ให้10ไปเลยค่ะ กับเพลงที่ฉันชอบมาก แต่รู้สึกว่าแบบคือแบบเรารู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ท่าเต้นมันยากแบบยากกว่านี้แล้วอะเข้าใจไหมเพราะว่าเขาเพลงที่แล้วอะคือน้องแบบเพลงท่าเพลงที่แล้ว มึงเพลงที่แล้วอะคือท่าเต้นยากแล้วนะแล้วคือน้องก็เข่าแดงกันหมดอะเข่าเจ็บกันหมดอะ
โอ้โหท่านี้แบบลงไปกับพื้น
แล้วท่านี้ไม่ยากกว่านี้
ไปไถ่บ้าง โอ้แต่ได้ใจเต็มๆเลยนะ
แต่ได้ใจไปเลย
คือไลฟ์เนี่ยเอาไปเต็ม10เลยอะโดยเฉพาะ surprise ending นะคะ
โดยเฉพาะจูยอนนะคะที่ฉัน
เฮ้ยทุกคนคนนั้นเขาคือแบบ
โอเคเลย
คนนั้นแบบใครอ่ะ คนนั้นแบบใครอ่ะคนที่แขนเสื้อกุดอ่ะ
ใครอยากขายนะคะก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
ไม่เขามี sex appeal ที่ดีมากเขาแบบ
จริง
เพชรเขาเพชรมาสัพริก
เขาพริก
พริกร้านเม็ด
เขาแซบ
เขาแซบเขาแบบแอบแซบอะ เขาดีอะทุกคน
แบบดีมากแต่ว่าสำหรับดิฉันที่เป็นเมนยงฮุนนะคะ ก็ยงฮุนน้อยบอกออกน้อยมาก
ใครวะไม่รู้จัก
ยงฮุน
เอาเถอะพูดมาไม่รู้จัก
ที่หล่อๆน่ะที่มึงบอกว่าที่บอกใครเนี่ยที่มึงถามว่าใครแต่ไม่ใช่จูยอนนะไม่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อีกคนนึง
คนนั้นโอเคเออเออหล่อจริงอันนั้น
แต่ออกน้อยมากเลยนะคะสงสารเมนหนูหน่อย อย่าแกง
เอาหน้าไม่เป็นไรเมนกูก็พอๆกัน
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามถึงตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายค่ะ